เทรด demo ไปด้วยกันดูก่อนแล้วก็ศึกษาก่อนว่ามันจริงหรือไม่จริงมันหลอกลวงไหมถ้ามันเป็นของจริงก็ค่อยลุยถ้าของปลอมก็หนีออกไปเพราะก็ไม่ได้เสียอะไรมันเป็น demo จะประสบความสำเร็จเงินล้านแรกเนี่ยจะใช้เวลากี่วันจากวันนี้มีเป้าหมายเลยผมให้พี่ตั้งเป้าหมาย
ผมไม่กดดันนะครับสักปีนึงผมก็ว่าเก่งมากนะ
ปีหนึ่งอ้าวโอเค
แต่ถ้าเกิดว่ามันจะไวกว่านี้ผมก็ยินดีที่จะมาพัฒนา
รับมัน ถือว่าเป็นโบนัสละกันมันย่นระยะเวลาได้
ครับ ได้ครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้น เป็นเพียงการแชร์ความรู้เท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน
สวัสดีครับชื่อออสนะครับเดี๋ยวให้เจ้าตัวเขาแนะนำตัวว่าเจอพี่เฉินได้ยังไงอ้าวเจอแล้วพี่ออส
ครับสวัสดีครับ แฟนเพจพี่เฉินเทรดเพื่อเมีย
ได้ครับ
ผมพันศักดิ์มณีวงศ์ครับอยู่จังหวัดชัยนาทครับศึกษาเรื่องเทรด
ครับ
ฟูเล็กก็อยากจะมีความรู้อยากจะเอาไปใช้ประกอบอาชีพเพราะว่าผมเห็นบางที บางคนก็มีอาชีพจากพวกนี้สามารถทำรายได้
ครับ
ให้เลี้ยงครอบครัวได้อะไรเงี้ย
คือการหาเงินทางอากาศไม่ใช่เรื่องล้อเล่นหรือว่าเรื่องเพ้อฝันหรือว่าขายฝันต่อไป
ครับ ใช่
มันเป็นเรื่องที่จับต้องได้
ครับ
คือพี่ออสเนี่ยเดินทางมาจากชัยนาท
ครับ
มาหาผม
ครับ
สถานที่ถ่ายทำนี่ก็คือสวนเบญแล้วก็ปรากฏว่าค่อนข้างจะไปทางหลง
ก็หลงครับ <laughs> ก็จะเข้ามาถึง
มาแบบไม่ราบรื่นนะ อุปสรรค
ครับเยอะ
แต่มาด้วยใจผมก็ต้องมาต้อนรับด้วยใจ
ครับ
แล้วก็พี่ออสมีเป้าหมายในชีวิตไหมว่าจะประสบความสำเร็จเงินล้านแรกเนี่ยจะใช้เวลากี่วันจากวันนี้มีเป้าหมายเลยผมให้พี่ตั้งเป้าหมาย
ผมไม่กดดันนะครับสักปีนึงผมก็ว่าเก่งมากนะ
ปีหนึ่งอ้าวโอเค
แต่ถ้าเกิดว่ามันจะไวกว่านี้ผมก็ยินดีที่จะมาพัฒนา
รับมัน ถือว่าเป็นโบนัสละกันมันย่นระยะเวลาได้
ครับ ได้ครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับ
ไม่มีปัญหา <laughs> ต้องบอกกับท่านผู้ชมหรือว่าพี่ออสในคลิปนี้ว่าถ้าอยู่กับพี่เฉินได้ดีทุกคนเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยากจะให้มาเข้าเรียนออนไลน์ด้วยกันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ไปเข้าเรียนออนไลน์ได้ซึ่งใครหลายคนก็อาจจะไม่เชื่อว่าเพ้อฝันแต่อย่างพี่ออสเนี่ยเดี๋ยวจะให้พิสูจน์ความจริง
ครับ ครับ
วันนี้ที่มาทำคลิปเนี่ยก็เพื่อที่จะบันทึกความทรงจำถ้าวันหนึ่งที่พี่ออสจากไปโดยที่ไม่มีสาเหตุหรือเครียดหรือหมดไฟก็ให้กลับมาดูคลิปนี้
ครับ
ว่าพี่ออสมีกำลังใจ
ใช่
แล้วผมเนี่ยก็เปรียบเหมือนพระเครื่องที่ค่อนข้างจะขลัง เดี๋ยวอยู่ในห้องเรียนออนไลน์แล้วทุกคนก็จะฮึกสู้เพราะว่าผมก็น่าจะควบคุมสติทุกคนได้ในห้องเรียนออนไลน์เดี๋ยวพี่ออสอยากจะฝากอะไรกับคนที่ดูคลิปบ้าง
ครับ มาจากศูนย์นะมาเลือดติดลบเลยครับ
ครับ
แต่ว่าพอมาเจอพี่เฉินแล้วผมรู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจครับมีไฟขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนทางเดินชีวิตครับเพราะว่ามันที่ทำอยู่งานที่ทำมันไม่ราบรื่นไม่ดี
คือพอจะบอกได้ไหมว่างานทั่วๆไปนี่คือทำงานอะไร
ผมมีรถบรรทุกครับ
มีรถบรรทุก
ทำแล้ว
รถ
เศรษฐกิจไม่ดีตอนนี้ครับ
6 ล้อหรือ10 ล้อ
10 ล้อครับ
10 ล้อนี่คันละเท่าไหร่ที่ซื้อมา
1.7 ล้านแล้วก็ซื้อทีเดียวหลายหลายคันเลยซื้อมา 3คันทีนี้
ซื้อหลายคันแสดงว่าเครดิตดีฐานะทางบ้านค่อนข้างจะดี
ครับแล้วก็
ตอนนี้เศรษฐกิจมันพลิก
เศรษฐกิจไม่ดีครับ
เนาะ
มันก็เลยล้ม
ล้ม
แล้วก็ติดเครดิตเขาเปิดประวัติเสียครับ ก็เลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันใหม่
ครับ
ด้วยการหาเงินทางอากาศ
ครับ
ในตลาดสกุลเงิน
ใช่
ซึ่งหลายคนก็บอกหลอกลวงคือคำว่าหลอกลวงเนี่ยจะดูข่าวเยอะไป
ครับ
หรือบางทีอาจจะไปเจอของปลอมจริงๆถ้าของจริงเนี่ยมันจะต้องไม่โอนเงินเข้าคนชวนคนแนะนำ
ใช่ ครับ
อย่างผมเนี่ยผมไม่รับเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้พวกระดมทุน
ครับ
ผมมีหน้าที่เทรด แล้วทำให้พี่ออสเนี่ยประทับใจหรือแม้กระทั่งในทีมงานทุกคนเนี่ยประทับใจคือโปร่งใสตรวจสอบได้ เป็นที่พึ่งของทุกคน
<laughs>
<laughs> หาเสียง อย่าลืมเลือกนะครับ
ก็ผม
ครับ
ขอขอบคุณพี่เฉินมากครับที่
ไหวจริงเลยป่ะเนี่ย
มาจริงครับขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าหมายถึงว่ามาเจอตัวจริงด้วยครับผมก็เลย
โอเคขอบคุณครับ เจอตัวจริงกำลังใจมา
ครับเพราะว่าไม่ใช่ว่ามีแต่ ในออนไลน์ที่ผมไม่เห็นว่ามีแต่เห็นภาพแต่ไม่เห็นตัววันนี้ผมได้เห็นแล้วผมก็ เพิ่มกำลังใจ
เห็นแล้วก็คือตัวเตี้ยนะครับจริงๆแล้ว63เซน
เพิ่มกำลังใจมาก ครับ
163พี่ออสนี่สูง 185 180นี่
80ครับ ครับ
แล้วพี่ออสมีเทคนิคยังไงทำให้ตัวสูง
ไม่มีนะครับคงเป็น
พ่อก็สูงอย่างนี้
พ่อสูง
อ๋อ
ครับ
ได้สายพันธุ์มาจากคุณพ่อ
พ่อสูง
โครโมโซม DNA
ใช่แต่แม่ก็ตัวเล็กครับ
อ๋อ
แต่ว่าพ่อสูงก็คงติดพ่อ
พ่อกับแม่นี่เป็นคนชัยนาทเลยไหม
มาแม่ลพบุรีครับพ่อชัยนาท
พ่อกับแม่ปัจจุบันนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
ก็เป็นชาวไร่ชาวนาครับพ่อผมทำไร่อ้อยทำนาข้าวอะไรพวกนี้ครับ
ครับแล้วทำกันเยอะไหม
ก็เยอะเป็นร้อยไร่เหมือนกัน
อ๋อยังไงก็ต้องควบคุมต้นทุนให้ดีนะครับเรื่องการปลูกอ้อยเพราะเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราดูข่าวก็คือพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ
ใช่ครับตอนนี้ราคา
อย่างเช่นแตงโมเนี่ย ลูกละบาทโลละ5 บาท
ครับ
แล้วก็มีไม่ซื้อ
ใช่ใช่
แล้วต่อมาก็ตอนนี้ล่าสุดเลยนะครับที่เราอัดคลิปเดือนสิงหาคมนี้ก็คือข้าวโพดหวานรู้สึกว่าจะโลละ5 บาทก็ราคาตกต่ำแล้วก็ไม่มีคนซื้ออีกพ่อค้าคนกลางฝากถึงเกษตรกรถ้าดูคลิปนี้ก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจไม่ต้องอะไรมากพี่เทรด demo ไปด้วยกันดูก่อนแล้วก็ศึกษาก่อนว่ามันจริงหรือไม่จริงมันหลอกลวงไหมถ้ามันเป็นของจริงก็ค่อยลุยถ้าของปลอมก็หนีออกไปเพราะก็ไม่ได้เสียอะไรมันเป็น demo สุดท้ายสุดเลยอยากจะฝากอะไรให้คนดูเรื่องการลงทุนก่อนว่าเราจะสแกนยังไงว่าในโลกออนไลน์อันไหนจริงอันไหนปลอมทำยังไง
ยังให้คำตอบไม่ได้นะแต่ว่าผมพูดในนามว่าเหมือนใจครับผมมันเหมือนด้วยใจ แล้วผมเห็นพี่เฉิน
ครับ
ปั๊บผมรู้สึกว่า
inner แม่งมาเลยวะจริงวะจริงเลยวะ
น่าจะใจครับ พี่เฉินก็น่าจะใจแบบคือแบบ เหมือน
อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ
ให้ใจใช่ครับ เพราะว่าฟังที่คำพูดพี่เฉินแล้วมัน มันได้กำลังใจแล้วก็ผมก็เลยมาด้วยใจมันยังไม่มีอะไรแต่ว่าหลังจากนี้ไปถ้าเกิดว่าประสบความสำเร็จหรือว่าทำไปแล้วสักพักหนึ่งผมอาจจะมาพูด บรรยายความรู้สึกอีกทีนึง ครับแต่ตอนนี้มันคือใจ
Before after
ครับอาจจะใจคือใจล้วนๆเลยผมมาด้วยใจ
รอบหน้าท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับจะมีกองยาว <laughs> มีผ้าสามสี มีดอกไม้ธูปเทียน <laughs> คือมาไหว้ต้นไม้ต้นนี้ไม่มีอะไรไม่ได้มาไหว้ผม อันนี้ผมก็จะ เสริมพี่ออสนะครับ ถ้าเราไปเจอคนที่พูดแล้วดีแล้วเราเคลิ้มเนี่ย สิ่งสำคัญคืออย่าไปโอนเงินให้เขา อันนี้เรื่องสำคัญเลยเงินยังอยู่ในบัญชีเรา
ครับ
เราชอบใครเรารักใครหรือเราติดตามใครปลื้มใคร อย่าไปโอนเงินให้ใครทั้งนั้น
ครับ
อันนี้คือเรื่องสำคัญเลย
ครับ
ส่วนจะตามแล้วก็ตามไป แต่อย่าไปซื้ออย่าไปโอนให้เสียเงิน
ครับ
คือถ้ามันเป็นของจริงก็คงไม่โอนเข้าบัญชีตัวเองอย่างผมเนี่ยผมจะไม่บอกพี่ออสแล้วว่าโอนเข้าบัญชีผม
ครับ
เพราะว่าผมไม่ใช่สแกมเมอร์และมิจฉาชีพ
ครับ
เนี่ยดูกันง่ายๆเลยไม่ต้องโอนไหมผม เพราะว่าพี่ออสก็จะมั่นใจแล้วว่ามันชัวร์เว้ยไม่ได้ยุ่งเรื่องเงิน มีอย่างอื่นอีกไหมที่จะเสริม
หมายถึง
ในฐานะที่มีอีกอาชีพหนึ่งที่ค่อนข้างจะดูแลลูกบ้านดีอะไรเงี้ย มีอะไรแบบจะบอกคนในคลิปไหม
เดี๋ยว หมายถึงว่าจะ บอก
เราจะเทศไปด้วยกัน ถูกไหม
ใช่แล้วก็
แล้วเราจะเอาผลลัพธ์เนี่ยในห้องเรียนออนไลน์มานำเสนอ
อ๋อ
ใน ลำดับถัดไปเป็นระยะระยะ
ครับครับ
เราจะมีการ ไลฟ์สดในห้องเรียนออนไลน์เดี๋ยวก็ติดตามกันในช่องพี่เฉินเทศเพื่อเมีย
ครับ
แล้วก็ฝาก พี่ออสไปด้วยนะนี่หน้าตาอย่างนี้เลย ถ้าอีกเดือนหนึ่งหนีจากผมไปนะผมจะเอาคลิปนี้ประจานให้ทั่วประเทศเลย ข้อหา มาวันแรกนี่ ไฟมาพึบเลย พอครบ1 เดือนไฟไม่มีซะแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยดูคลิปไว้ให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าผมจะบอกกับพี่ออสแล้วก็ทุกคนว่า เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็เป็นแบบเนี้ย
ครับ
ไฟมา ไฟหมดไฟมาไฟหมด
อ๋อ ครับ
คือไม่ได้เป็นยันทุกวันนี้
ครับ
แต่พอเราเริ่มตกผลึกอายุมากขึ้นเนี่ยเริ่มมีห่
ครับ
วงเมีย ไม่มีอาหารเสริมไม่มีคอลลาเจนเสริมหน้า ขัดผิวลูกชายจะเรียนต่อต่างประเทศ
ครับ
ไฟมันก็เลยไม่ดับอีกต่อไปคือทุกอย่างมันมีห่วง
อืม ครับ
ลองทุกคนมีห่วงอย่างพี่ออสเนี่ยเริ่มมีห่วงแฟนแล้ว
ครับ
ห่วงแม่ห่วงพ่อห่วงทุกอย่าง
ครับ
ไฟจะมาเดี๋ยวพี่ออสเนี่ยชัวร์ ไฟลุกยิ่งกว่าผมอีก <laughs> สมัยก่อนผมเนี่ยติดติดดับดับติดติดดับดับเพราะมันไม่มีเป้าหมาย
ครับ
ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จุดประสงค์ในการทำซีรีส์การเทรด 1. ตั้งใจอยากทำเงินไดอารี่บันทึกความทรงจำให้กับลูก 2. เป็นเพื่อนร่วมทางและเป็นตัวอย่างกับคนรุ่นหลัง แสดงถึงความที่จริงไม่มีในห้องเรียน และตีแผ่เรื่องจริงในโลกของการลงทุน